หากว่าเรานะครับขายรถไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราไม่มีเวลาไปโอนแล้วเราก็เซ็นโอนลอยให้กับผู้ซื้อไปนะครับทีนี้เราจะมีวิธีเช็คยังไงครับว่ารถของเรานั้นได้มีการโอนถ่ายเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับบางทีเราติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ถามไปก็ยังไม่รู้คำตอบสักทีครับเราจะมีวิธีเช็คตามนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับคลินิกประกันรถยนต์กับตีประกันนะครับผมหากคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมาฟังแล้วนะครับมีและมีประโยชน์นะครับค่อยกดติดตามนะครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบครับกดระฆังด้านข้างด้วยนะครับเผื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ทราบมาวิธีง่ายๆนะครับในการที่จะ เช็คว่ารถของเรานั้น เปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปแล้วหรือยังนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมขนส่งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับคลิปนี้ครับว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าเป็นการเช็ค อัตราภาษีที่เราจะต้องชำระในครั้งถัดไปหากเพื่อนๆทิ้งใบเสร็จไปแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์นี้ได้นะครับว่าปีถัดไปนั้น เราจะต้องจำหน่ายเสียภาษีเท่าไหร่นะครับผม พูดถึงนะครับก็คือเว็บไซต์นี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับผมทุบนี่ครับกดเข้าไปครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลตรงนี้เข้าไปได้เลยครับเนี่ยครับว่าเป็นรถประเภทไหนนะครับ กรอกเข้าไปนะครับไม่เกิน7ที่นั่งอย่างนี้ก็กรอกเข้าไปนะครับแล้วก็จังหวัดอะไรครับทะเบียนรถที่เรา จดนะครับเป็นจังหวัดอะไรนะครับแล้วก็กดเนี่ยครับทะเบียนรถเราครับว่าทะเบียนรถของเรานั้นทะเบียนอะไรนะครับแล้วก็กดนี่ครับเลขบัตรประชาชนของเรานะครับผู้ถือครองนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ รหัสรักษาความปลอดภัยนะครับที่เขาขึ้นมาให้ดูกดตามตัวอย่างเนี่ยครับ U4R อะไรเนี่ยครับกดเข้าไปนะครับหลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วกดค้นหาเนี่ยนะครับปุ๊บมาอันนี้ก็คือผมกดให้ดูเฉยๆนะนี่คือไม่ได้กรอกอะไรนะครับแต่ถ้ากดไปแล้วนะครับแล้วขึ้น การค้นหาไปแล้วเนี่ยขึ้นว่าไม่พบข้อมูลนะครับตรงนี้ก็แปลว่ารถของเรานั้นนะครับได้เปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่หากกดไปแล้วนั้นยังมีข้อมูลขึ้นมาอยู่นะครับ ว่าเป็นเราเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับนั่นแปลว่ารถยังไม่โอนนะครับเราก็มีตรวจสอบเช็คง่ายๆแค่นี้นะครับผมโอเคครับ
เสียภาษีเท่าไหร่นะครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็นี่นะครับเป็นวิธีการเช็คอย่างหนึ่งนะครับหากเรากดเข้าไปแล้วนะครับข้อมูลยังขึ้นอยู่นะครับ นั่นแปลว่า รถของเรานั้นยังไม่มีการเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับแต่หากกดไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วขึ้นว่าไม่พบข้อมูล นั่นแปลว่ารถของเรานั้นได้ถูกเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นเราก็จะสบายใจแล้วนะครับว่ารถของเรานั้นใบที่เซ็นโอนลอยไปนั้นได้เปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการเช็คนะครับหากมีประโยชน์นะครับฝากแชร์กับเพื่อนๆที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ โอนลอยไปแล้วแต่เราไม่แน่ใจว่ารถของเรานั้น ได้มีการเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปแล้วหรือยังนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับผมโอเคครับ มีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมมีแนะนำในการว่าจะเช็คอย่างไรนะครับ ว่าเราโอนลอยแล้วโอนลอยให้กับผู้ซื้อรถของเราไปแล้วนะแล้วมีการเช็คว่ามีการเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วหรือยังนะครับ ผมก็มีบอกวิธีไปแล้วนะคลิปที่แล้วครับและคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกต่อครับว่า แล้วถ้าเขายังไม่โอนล่ะครับ เราจะทำอย่างไรดีนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะครับก็เราก็นำเอกสารซื้อขายรถยนต์นะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับ เข้าไป บันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ ว่าเรามีการซื้อขายรถคันนี้กับผู้ซื้อ คนนี้จริงๆนะ เพื่อเป็นการสบายใจของเราป้องกันตัวเองไปด้วยในตัวนะครับ เมื่อว่าเกิดมีเหตุอะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นเกี่ยวกับรถคันนี้ที่เราขายไปแล้วนะครับ ผมยังไงก็ลองดูนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ ก็เพื่อความสบายใจของเราเองด้วยยังไงก็ ถามกับผู้ซื้อไปก็ได้นะครับ ว่าโอนหรือยังแล้วเมื่อไหร่จะโอนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ผมหรือเป็นการ ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเองด้วย ก็อาจจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็ได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับโอเคอย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่มีการซื้อขายรถแบบนี้นะครับ อย่าลืมขอสำเนาบัตรประชาชนของผู้ซื้อไว้ด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับโอเคครับหากมีดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับอีกกรณีหนึ่งครับซากรถนะครับ รถของเรานะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ จอดทิ้งเอาไว้นะครับ และเราต้องการที่จะขายซากรถให้กับผู้รับซื้อนะครับ แนะนำว่าให้เรานั้นนะครับ ไปยกเลิกการใช้รถคันนี้เสียก่อนนะครับ ที่กรมขนส่งนะครับ เพื่อที่จะเพราะว่ามันรถมันจะต้องมีการเสียภาษีใช่ไหมครับ เราไปยกเลิกการใช้รถคันนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เพราะจะได้เวลาเราขายรถให้กับผู้ซื้อไปแล้วเนี่ย เราจะได้สบายใจว่ารถคันนี้เราไม่ได้ถือครองกรรมสิทธิ์แล้ว นะครับ ตรงนี้เราแนะนำเลยนะครับ หากต้องการขายซากรถที่ซ่อมไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ และต้องการที่จะขายให้กับผู้ซื้อที่เขารับซื้อซากรถนะครับ แนะนำให้ไปยกเลิกการใช้รถ ยกเลิกเล่มยกเลิกทะเบียนเนี่ยครับ เสียก่อนนะครับที่กรมขนส่งนะครับ เอกสารก็จะมีพวก ทะเบียนรถตัวจริงนะครับ ที่มันติดอยู่หน้าหลังนะครับ แล้วก็เล่มทะเบียนนะครับสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของเรานะครับ ผู้ครอบครองรถนะครับ ไปยกเลิกที่กรมขนส่งให้เรียบร้อยนะครับ เราเสียค่าธรรมเนียมไม่เยอะครับ ไม่กี่ตังค์ครับ ยกเลิกให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยขายให้กับผู้ที่มารับซื้อซากรถครับ เพื่อความสบายใจโอเคนะครับ หากคลิปนี้ดีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เขามีซากรถเริ่มรู้จะทำยังไงนะครับ ก็วิธีนี้ดีที่สุดนะครับผม ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับ กับคลินิกประกันรถกับตีประกันภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ต่อภาษีเลยกำหนดเวลา มีค่าปรับหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับพบกับคลินิกประกันภัยรถกับตีประกันนะครับ พูดถึงการต่อภาษีรถนะครับสิ่งใดบ้างครับที่ผู้ใช้รถจะต้องทราบเอาไว้นะครับผม1นะครับ หากไปต่อภาษีในเลยเวลาที่กำหนดนะครับ จะถูกค่าปรับนะครับ 1% ต่อเดือนนะครับจนกว่าเราจะไปชำระภาษีในวันนั้นนะครับเขาก็จะคำนวณไปนะครับ2นะครับ หากว่าถูกตรวจพบว่ารถเรานั้นขาดการต่อภาษีรถนะครับหรือที่เขาเรียกว่าป้ายวงกลมเนี่ยครับ ก็จะถูกค่าปรับ 10,000 บาทนะครับ3นะครับ การต่อภาษีรถของเรานะครับสามารถต่อล่วงหน้าได้90 วันนะครับ เพื่อนๆก็ลองนับไปเลยครับนึกขึ้นได้มาปุ๊บเราดูเลยเอ้ยอยู่ในภายใน90 วันแล้วเราสามารถไปต่อล่วงหน้าได้เลยนะครับและอีกข้อนึงนะครับข้อสุดท้ายนะครับหากรถของท่านนะครับ ไม่ได้ชำระภาษีหรือต่อภาษีเนี่ยครับติดต่อกัน3 ปีนะครับจะถูกระงับทะเบียนนั้นทันที และต้องไปทำการจดทะเบียนใหม่เลยนะครับ และต้องเสียค่าปรับและภาษีที่ค้าง3 ปีที่ไม่ได้จดด้วยค่าปรับด้วยจดทะเบียนใหม่ด้วยทุกอย่างเสียใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ดีนะครับค่อยติดตามนะครับมีประโยชน์ค่อยติดตามนะครับและถ้าดีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆด้วยฝากแชร์ด้วยนะครับ และหากว่าอยากจะรู้ในคลิปต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องอะไรที่จะมาบอกกล่าวกันก็ รบกวนกดกระดิ่งหรือระฆังด้านข้างด้วยครับจะได้แจ้งเตือนครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพบกันใหม่กับคลินิกประกันรถกับตีประกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับคลินิกประกันรถยนต์กับตีประกันนะครับคลิปที่แล้วผมมีพูดไปแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเช็คว่ามีการเปลี่ยนผู้ถือกรรมสิทธิ์ หรือยังนะครับถ้าเราขายรถไปแล้วแล้วก็โอนลอยกับผู้ซื้อไปนะเพื่อนๆเราไปตามดูย้อนหลังได้นะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภาษีเช่นกันนะครับบางทีนะครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเส้นผมบังภูเขานิดนึงนะครับว่าปีถัดไปเนี่ยเราจะต้องชำระภาษีรถของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าจะไปเช็คที่ไหนเช็คที่เว็บไซต์คลิปที่แล้วที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับหรือนะครับ เรามีการต่อภาษีไปแล้วใช่ไหมครับเราจะได้ใบเสร็จ กับภาษีตรงนี้มานะครับมีที่เราต่อนะครับส่วนท้ายของใบเสร็จตรงนี้นะครับก็จะมีแจ้งนะครับว่าปีถัดไปนั้นเราจะต้องชำระภาษีเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับเราจะได้เตรียมถูกนะครับตรงนี้ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่ใบเสร็จตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับเราจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยปีนี้เราจะต้องตรวจสภาพรถหรือยังเราจะนับปีนับบางทีก็นับถูกนับผิดนับถูกนะครับ ท้ายใบเสร็จเขาก็จะมีแจ้งนะครับว่า ถึงเวลาปีถัดไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะต้องนำรถไปตรวจสภาพเนี่ยท้ายใบเสร็จจะมีแจ้งเลยนะครับ
นำรถไปตรวจสภาพนะครับ ในการที่จะต่อภาษีปีถัดไป เราจะต้องไม่ต้องเสียเวลามานั่งนับนะครับ เก็บใบเสร็จนี้เอาไว้ครับเวลาที่ต่อภาษีนะครับ จะมีประโยชน์มากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่กับเรื่องถัดไปของคลินิกประกันรถยนต์กับตีประกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เมาแล้วขับนะครับ มีโทษปรับอย่างไรนะครับ แล้วประกันให้ความคุ้มครองหรือไม่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ใกล้เทศกาลปีใหม่ก็จะมีการขับรถขับรากลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทราบกันนะครับ ว่ามีโทษปรับอย่างไรนะครับ หรือประกันจะคุ้มครองอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ กับเหตุการณ์ที่ผู้ขับนะครับ เมาแล้วขับครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคลินิกประกันภัยรถกับตีประกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทราบกันนะครับว่าการที่เมาแล้วขับเนี่ย มีอัตราการปรับยังไง มีบทลงโทษอย่างไรนะครับ แล้วประกันนั้นให้ความคุ้มครองหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตตัวหนังสือให้เพื่อนๆตามหน้าจอนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตกฎหมายเมาแล้วขับในปี 2567 กันนะครับผม การที่เมาแล้วขับเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ นอกจากว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วจะเป็นอันตรายต่อสังคมและคนรอบข้างด้วยนะครับผม กฎหมายของเมาแล้วขับนะครับ ออกมาเนี่ย จะมีค่าปรับถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับว่าการเมาแล้วขับเนี่ยมีบทลงโทษอย่างไรนะครับ ก็คือ1นะครับ จำคุกไม่เกิน1ปีนะครับ ปรับตั้งแต่ 5,000 จนถึง 20,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และพักใช้ใบอนุญาตขับรถนะครับ ก็คือใบขับขี่นะครับ เป็นเวลา 6 เดือนนะ สำหรับผู้ขับทั่วไปที่โดนเป่าแอลกอฮอล์แล้วมีแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย เกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ผู้ขับทั่วไปที่อายุเกิน 20 นะ แต่มันจะมีกรณีที่เป่าแล้วเกิน 20 มิลลิกรัมนี่ก็ถือว่าโดนบทลงโทษแล้วนะครับ ก็คือผู้ที่ขับขี่เนี่ยต่ำกว่าอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือผู้ขับขี่ใบอนุญาตที่มีใบอนุญาตชั่วคราวคือ 2 ปีนะครับ ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เมาสุรานะครับ อันนี้นะครับต้องแบ่งนะครับ อันนี้ถ้าเกินปกติเป็นใบขับขี่ทั่วไปนะครับ แล้วอายุเกิน 20 ปีนะครับ แล้วเป่านะครับเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนั้นก็จะเริ่มโดนบทลงโทษนะครับ แต่นะครับใครที่เป่าแล้วเกิน 20% โดนบทลงโทษคือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใบอนุญาตใบขับขี่ชั่วคราวแค่ 2 ปี อันนั้นก็จะโดนแล้วนะครับผมตรงนั้นนะครับ ในกรณีที่เมาแล้วขับเนี่ยแล้วปฏิเสธในการเป่านะครับ ไม่เป่าฉันไม่เป่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะครับ ปรับ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ และระงับใบอนุญาต ขับรถเลยนะครับใบขับขี่นะครับ ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ
ไม่น้อยกว่า6 เดือนแล้วศาลเนี่ยสามารถสั่งเพิกถอนใบอนุญาตได้ด้วยนะครับ หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถได้ด้วยนะครับก็คือยกเลิกไปเลยได้ด้วยนะครับและสามารถยึดรถไว้ได้ไม่เกิน7 วันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับใครที่ปฏิเสธนะตรงนี้นะครับสังเกตว่าเมาแล้วขับนี่ไม่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบทลงโทษเมาแล้วขับจนทำให้เกิดอุบัติเหตุกันบ้างนะครับตรงนี้ครับ1นะครับกรณีที่เมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะจำคุกตั้งแต่1 ถึง 5 ปี ปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาท และถูกสั่ง พักใช้ใบอนุญาตขับรถก็คือพักใช้ใบขับขี่นะครับ เป็นเวลาอย่างไม่น้อยกว่า6 เดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถไปเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกรณีขึ้นอยู่กับศาลนะ2นะครับกรณีเมาแล้วขับ จนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส นี่บาดเจ็บสาหัสนะจะจำคุก2 ถึง 6 ปี ปรับ 40,000 ถึง 120,000 บาท และระงับใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า2 ปี นี่คือบาดเจ็บสาหัส3นะครับ กรณีเมาแล้วขับ จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็คือเสียชีวิตไปเลยนะครับจำคุก3 ถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาท และเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันที ข้อมูลนี้มาจากกรมขนส่งนะตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ลองพึงระวังดูนะครับ ทีนี้มาถึงที่ว่าเมาแล้วขับประกันคุ้มครองไหม เมาแล้วขับประกันคุ้มครองไหมนะครับ สำหรับ ประกันรถภาคสมัครใจนะประเภท1 2อะไรพวกนี้นะครับ หากเมาแล้วขับเนี่ยนะครับ ผู้ขับขี่มีเป่าแล้วเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ เงินกรณีที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะครับ บริษัทประกันจะไม่จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัยนะ ผู้ขับขี่เองนะก็คือจะไม่ดูแลรถเราไม่ดูแลรถไม่เคลมไม่ได้ครับตรงนั้นนะครับ แต่ จะทำการจ่ายให้กับคู่กรณีแทน ก็คือจะซ่อมรถให้คู่กรณีนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วภายหลังจากนั้นนะครับ คือออกให้ก่อนนะไม่ใช่ออกให้เลยซ่อมให้รถคู่กรณีก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยก็จะมา ไล่เบี้ยเรียกคืน สิ่งที่ซ่อมไปหาให้คู่กรณีคือเรียกคืนค่าสินไหมเนี่ยกับผู้ขับขี่ ก็คือบริษัทจะทำการซ่อมให้คู่กรณีก่อนแต่บริษัทเนี่ยจะมาทำการไล่เบี้ย ค่าสินไหมที่ค่าใช้จ่ายที่ซ่อมให้คู่กรณีไปแล้วเนี่ยกับผู้ที่เมาแล้วขับ นะครับก็คือเราจะต้องเป็นคนออกเองเพียงแต่ว่าบริษัทออกให้ก่อนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนรับพรบล่ะ
พรบเนี่ยก็คือเป็นการคุ้มครองบุคคล เราก็จะต้อง ไม่เกี่ยวกับรถละ อันนั้นเนี่ยยังคุ้มครองอยู่ ถ้ารถคันนั้นมีพรบ ก็ยังคุ้มครองอยู่นะครับ กรณีที่เป่าแล้วเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนั้นนะครับ ยังให้ความคุ้มครองอยู่ทั้งตัวผู้เมาด้วย แล้วก็ ผู้คู่กรณีด้วย แต่ให้ความคุ้มครองอยู่นะครับ ค่าสินไหมทดแทนตรงนั้นนะครับ แต่เฉพาะค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นนะครับ ค่าเสียหายที่เกิดรถนี่ไม่เกี่ยวกับพรบ รักษาบุคคลเนี่ย รักษาตามเงื่อนไขในพรบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ จะเห็นว่านะครับ เมาแล้วขับเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ มีแต่ โทษกับโทษนะครับ โทษทั้งกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ วางแผนการเดินทางกลับบ้านนะครับ ยังไงเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการดื่มสุราแล้วขับรถจะเป็นดีที่สุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ร่วมเดินทางด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับเนี่ยก็ฝากวิงวอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับ หากดีและมีประโยชน์นะครับ กดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับผู้ที่ร่วมเดินทางขับรถให้กับเพื่อนๆเราที่ยังไม่ทราบข้อมูลนี้กันด้วยนะครับ ผมโอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ